อีกดอกนึง นะ โอ้ มันงามคักงามแน่เลย โอ้ ดอกหนึ่งนะจ้าเนี่ย มันเสียงห่างจังหน่อยเพราะว่า เห็ดมันเพิ่งงอกมาว้าดตัว มางามแท้เนาะคุณนะ โอ้ งามคักงามแน่เนาะ สวย ดอกนี้สวยมากเลย เพิ่งเกิด โอ้ ว้าว สวยมากๆมากๆมากๆอันนี้เห็ดมันปูหน่อยนะ มันปู ดอกใหญ่ สวยดอกนี้จนแตกหมดแล้ว
Ecco, ok.
ผึ่งขาแดงจ้ะ ผึ่งขาลายนี่ครับผึ่งขาแดง สองงาม สาม สี่ห้า แล้วก็หก กับเจ็ดจ้ะงามค่ะ
แม่นบ่
แม่นนั่นน่ะ เพิ่งขาลายเด้อ มันถือน้ำเนาะพี่เอว นี่เดี๋ยวสองดอกอุ๊ย คืองามแท้ คุณน่ะ มันมาเกิดอยู่ข้างบนนี่เอง เก็บกองไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลัง กองไว้ก่อนจ้ะ เนื้อดอกที่งามแต่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอีกดอกนึงพุ่นน่ะ โอ้ยงามแต่ ปาดสามดอก นั่นอีกดอก
<laughs>
อีกดอกนึงก็บังหันดอกนึงก็บังหัน
นี่นี่นี่เห็นอยู่นี่
เอามันมืนแหม ปาด พี่น้องเลย ญาติเฮ็ดกันเด้อบัดนี้ มาม่วน ปาดไปเอาพุ่นน่ะดอกนึงพุ่นน่ะเห็นบ่ เห็นดอกได้เอาดอกนั่นแหละ เฮ็ดกันพุ่นน่ะ
เขาต้องช้าๆเด้นี่
เออ มันจัง
มันจังเห็น
เออ นี่ ขางาม
จักแล้ว
พุ่นน่ะ เอ้ย ย่างไปย่างมาสามรอบยังบ่เห็นอยู่
เห็นบ่นี่ เห็นแล้ว
ฮะ มีเดี๋ยวดอกหนึ่งมันลามมาถึงที่ตัวพี่แอลพุ่นน่ะ ปกติมันบ่ลามมาถึงนี่นะ